คุย ทำไงเนี่ยโหล
อะไรกันเลย
ฮะ
ทำไงวะ
อะไรไหมเติ้ล
จ้องทำไมช่วยจ้องหน่อยดิ
อุ้ยเหี้ย
ไม่มันฆ่ามามึงตีมันได้ป่ะเนี่ย
จ้องอยู่จ้องอยู่ จ้องอยู่
มึงตีมัน
อย่าตีเหล็กเลย
จ้องจ้องจ้องเดินเดินถอยกลับมาจ้องจ้องให้อยู่จ้องให้อยู่จ้องอยู่จ้องอยู่จ้องอยู่มาเลยติดกูติด กูติดพวกมึงเนี่ยจ้องจ้องอยู่จ้องอยู่จ้องอยู่
ได้อยู่มาเดินเข้ามาเร็ว
จ้องอยู่มายัง ปิด แม่งพังเฮ้ย
เฮ้ย
เว้ยน่ะ เอ้ย โอ้ยเหี้ยอับ เราเหี้ยอะไรเนี่ยบอส
ไอ้ควาย ไอ้ควาย
อ้าว มึงจะเปิดหาเหี้ยอะไร
ไอ้ควาย ยินแม่
ไอ้เหี้ย
มึงได้ยินเสียงมันไหมอะ
มึงก็ไปกดไปเลย
ไม่ ไม่คือลังมันอยู่ข้างในมึงยังจะเปิด
เอ้า
ไม่กูอยากเอาศพไปเปย์มาความจริง
แต่ข้างบนยังไม่ได้สำรวจหมดเลย
เฮ้ยเหี้ย
กู
เฮ้ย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 
เราสู้มันได้ไปมีกูไม่ต้องกลัว
เอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้หมอมาดิ
อ้าวไอ้เหี้ย อ้าว
ยังตอนนี้ตายระเบิดดูเวลากูอยู่ กูรัก
ไอ้บอล
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไล่กูไปเลยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยอยู่กับพ่อกันสัตว์ โอ้ยเหี้ยทิ้งเพื่อนอย่างไว โอ้ มันแดกไปย้อยอ่ะแบบชนของ
อยู่หน้าไม่อยู่หน้า
เออ
โอ้ยมัน
โอ้ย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 
ต้องกลับเข้าไปอะ กลับเลยกลับเลยมาอยู่ข้างหน้าเลย
เฮ้ยมีบ้ามัน
ทำไงดีทีนี้ มีเสียงอะ
เสียงอะไรวะเฮียเมื่อกี้กูตึกตึก
นี่มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้านี่ โอเคตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วเพื่อนเราตาย
เวลาตาย
ขึ้นมาขึ้น
คนหนึ่งโดนฆ่าคนหนึ่งโดนระเบิดตาย
กูเห็นกับระเบิดเป็นพวงมาลัยแล้วกูก็กดเข้าไปหยิบ เดินมาหยิบ แล้วมันก็ติดติดติดแล้วก็
แยกนี้เหรอ
น่ะ นั่นแหละชิปวิ่ง ไม่มึงต้องลงวนดิ เออน่ะแค่นั้น มันไม่ต้องชิปก็ได้เออ
เอ้ย
เออ
เหี้ยลำบากชิบหายเลย
ไป
เฮ้ยปืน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 
น่ากลัว
เออน่าจะระเบิด
ไหนปืนวะ
ข้างหน้าเนี่ย
เข้าไปไง
วิ่งไปแล้ว โอ้ชิ
เงินเป็นปึกปึกกองดึกดึกน้อง I'ma go get some.